สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Phupha Thegamer วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Fish เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลย เดี๋ยวเราเข้าก่อน โอเครับตังค์ นี่ตอนนี้ผมใช้ เบ็ด Rod of the Depth เดี๋ยวขายพวกปลาก่อน หมดเกลี้ยง <coughs> นะอันนี้ผมตกมาจาก The Depth โอ้โห 4,000 เยอะอยู่ 2,000 โอเค เดี๋ยวเราไป enchant กันเลย enchant Rod of the Depth ให้ดีกว่านี้ ผมรู้สึกว่าอันนี้มันไม่ค่อยดี แล้วเดี๋ยวจะไปหาหีบสมบัติด้วย เดี๋ยวไปที่ Statue ฟูเดลิลี เลยเลยเลย เดี๋ยว มา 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 ดีลกันเลยนะครับ ถึงแล้ว <coughs> ไป enchant เลย Rod of the Depth ขอให้ได้ดีๆเฮ้อะ <coughs> Divine โอ้ ค่าลักก็เยอะอยู่แล้ว จะให้ยิ่งดวงดีเลย ทีนี้ก็ตกได้ตัวดีๆ แต่ขอดีๆเถอะ ปุ้ม ดี ดีอยู่ ดีอยู่ จะได้ไม่กินเบ็ด ขึ้นไปข้างบน ไปหากล่องสมบัติกันเลย ไปที่เกาะ Forsaken Shore เดี๋ยวไปซ่อมแผนที่ก่อน นี่ลอสนี่เบย์โดด เดี๋ยวเราตกปลา ไม่รู้จะได้หรือเปล่า กัปตันโกลเด้นฟิช เอ้ย กัปตันโกฟิช ดูสิ จะกินเหยื่อไหม น่าจะเหลือ16หรือ17โอ้ ไม่กินเหยื่อจริงด้วย ได้อะไร ได้อะไร ไม่เห็นมีอะไรเพิ่มเลย ไกลเดอร์ กระโดดไปนะครับ โคมไฟนี่คล้ายๆทอสเลย เห็นไหมครับ อ๋อ โชว์แมปก่อน 2,800 กับบวก 3,100 โอเค x 2,000 บวก 2,800 กับ y x กับ z บวก 3,100 2,800 กับ 3,100 เราก็ไกลอยู่นะเนี่ย 2,800 กับ 3,100 ไป เดี๋ยวดูก่อนว่า โอเค อยู่ใต้น้ำ 2008 กับ 3001 อันนี้ 3001 ใจเย็น ค่อยๆขึ้นสิ เอ้ย ชน ชน โอ้ย ชน ชน เร็วๆกลับ เร็วๆกลับ โอ้ย 2008 กับ 3001 2008 กับ 3001 ไปไหนเจอละ อยู่นู่นเลย ใช่ปะ เดินไป ว่ายน้ำน่าจะเร็วกว่าด้วยนะ <laughs> ไหน นี่ไง ดำลงไป <coughs> แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะดวงดีไหม เปิดมา ได้ Ancient Tweet มา โอเค ไม่เป็นไร เคโย เคโย เนี่ยเบ็ดที่ผมมี ก็ส่วนมากใช้ นี่เบ็ดออโรราฟาร์ม ฟาร์มตังจนได้เนี่ย Rod of the Depth ฟาร์มอย่างนาน ปึ้ง โอ้โห ค้าง ค้าง เดี๋ยวเราไปตกที่เกาะโบราณ หรือว่า Ancient Island กันเลย ไปกันเลย โอ้จะให้หนียังไงเฮ้ย โอเค พอแล้วพอแล้วเออ ขวาขวา โอเคตรงไปตรงไป มับเข้าให้ มา ติดแล้วหนึ่งตัว ตัวแรก เชื่อว่า เกลือ ซีเบส เฮ้ย เฮ้ย วิญญาณตกให้เราได้ เฮลิโคเปียน ตอนนี้เหลือ6นะ ซีวีด เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ สาหร่ายทะเลตอนนี้เหลือ6อันนี้กิน เดี๋ยวเราฟันฉลามกินได้ด้วย กินเบ็ด โอเค ดวงดีอยู่ ตกไปเรื่อยๆนะ ตกไปเรื่อยๆ ตกต่อนะ ดูซิเมื่อไหร่จะได้คอโซสควิด โอเค ดูนี่ นี่ ฮึบ นี่ เอาแล้วได้ ดินใหญ่แล้วตัวนี้ โอ้ย ดินอยู่นะ ใจเย็นอย่าเพิ่งดิ้นพี่ อย่าเพิ่งดิ้น เฮ้ยแกนซูชาร์ก เบ็ดเครดโอเค ดีดีดี อย่างไรให้ได้เปิดหน่อย กล่องเบ็ดเนี่ย ได้มาอีกตัวหนึ่งเป็นปลาซาดีน ถือว่าเอาเรื่องเอ้ย โอ้ อีกแล้ว ได้เม็กซ์ไฟได้สันหลัง กระดูกสันหลัง พูดผิดพูดถูกนะ มูเลตโอ้ตัวนี้ก็ ไม่ค่อยอยากได้นะ โอ้โห แต่ก็ได้จังเลย เจ้ามูเลต มาแล้วนะ ปุ้ง อุ๊ยได้เม็กซ์ไปกระดูกสันหลังอีกแล้ว ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก <coughs> มา ปลากินเบ็ด แต่ก็ถือว่าดีนะ 60% ไม่กินเบ็ด เราก็ไม่เสียเบ็ดเยอะขนาดนั้น โอ้โห Starfish ปลาดาว ค่ารักที่สูงมากเลยนะ เพิ่มโชค อุ้ย ตกได้mosasaurus นี่ อุ้ย ถือว่าดีเลย โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย โอเค เดี๋ยวไปตกต่อ ตกไปเรื่อยๆนะ ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ได้mosasaurus นึกว่าได้ไฮ อะไรไฮอะไรสักอย่างไอตัวใหญ่ๆ แต่ได้mosasaurus โอ้โห วิญญาณเรานี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ก็ยังดีได้โคเบีย ฮึบฮึบ อุ้ย โอเค มูเลต ได้มูเลต ได้ปลาตกได้ปลาปิรันย่า อุ้ย ตัวนี้ขอจริงหน่อย เลี้ยงไว้ ใจเย็นใจเย็น เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงไว้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเออเออ นี่ไง โอ้โห อุ้ย วิญญาณก็ตกได้ เฮลิคอปเปียน อุ้ย ดวงดี ทั้งคน ทั้งวิญญาณเลย โอ้โห ดวงดีให้ได้แบบนี้ ลืมโชว์ mosasaurus อะไรอุ้ย นี่นะ mosasaurus อีกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่กว่าเดิมอีก นี่ โอ้โห ดีมาก โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ที่ได้นะ ดีแล้วที่ได้ เอ้ย กดผิด ฮึบ เออ เฮ้ย โอ้โห Ancient Fragment นะ Magic Treat โอเค แล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ